ผลการประชุมก็ สรุปออกมาแล้วว่าอัตราค่าจ้าง สูงสุดก็คือสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ขึ้นขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบบาทที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสามร้อยหกสิบสามบาทที่กทมนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทที่ชลบุรีระยอง สามร้อยห้าสิบสองนครราชสีมาสามร้อยห้าสิบเอ็ดสมุทรสงครามสามร้อย ห้าสิบหกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสระบุรีฉะเชิงเทราปราจีน ขอนแก่นเชียงใหม่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทลพบุรีจังหวัดเดียวนะฮะสามร้อยสี่สิบแปด สามจังหวัดคือสุพรรณ นครนายกหนองคายสามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสองจังหวัดคือกระบี่และตราด สามร้อยสี่สิบห้าบาทสิบห้าจังหวัดนะครับมีกาญจนบุรีประจวบสุราษฎร์ธานี สงขลาพังงาจันทบุรีสระแก้วนครพนมมุกดาหารสกลนครบุรีรัมย์อุบลราชธานีเชียงรายตาก พิษณุโลก สามร้อยสี่สิบสี่บาทสามจังหวัดคือเพชรบุรีชุมพรสุรินทร์สามร้อยสี่สิบสามบาทสามจังหวัดคือยโสธรลำพูนนครสวรรค์สามร้อยสี่สิบสองบาทคือนครศรีธรรมราชบึงกาฬกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเพชรบูรณ์สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีพัทลุงชัยภูมิอ่างทอง สามร้อยสี่สิบบาทสิบหกจังหวัดมีระนองสตูลเลยหนองบัวลำพูบทอุดรธานีมหาสารคาม ศรีสะเกษอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนลำปางสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีและราชบุรี สามร้อยสามสิบแปดบาทมีสี่จังหวัดคือจังหวัดตรังน่านพะเยาแพร่และ สามร้อยสามสิบสามจังหวัดคือนราธิวาสปัตตานีและยะลานะครับ